ฮู้ฮู้พี่น้อง ค่ำมืดตื่นตากับว่านได้เศร้าเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็อยู่กับแม่มุกมิ้นทำสวนเฟื่องฟ้าคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ อ่า ขึ้น ขาวม่วง พร้อมส่งนะคะมื้อนี้ก็จะส่งพรุ่งนี้เช้าเนาะ รถมาค่ำก็เลยได้ขึ้นค่ำนะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังมาค่ำก็ขึ้นค่ำมาดึกก็ขึ้นดึกคือเก่าว่าแต่สั่งมาเฮาขึ้นได้เบิดนะคะบ่ได้ติเวลาทั้งนั้นพร้อมขึ้น ทุกยามนะ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ขึ้นคือเก่า ก็ขอบคุณผู้สั่งมาเนาะ บ่แม่นอุปสรรคค่ะแล้วก็ ย้านแต่บ่สั่งสั่งมาโลดสั่งมาเลยนะคะ รวมพล คนทำสวนนะคะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แค่นี้ บ่แม่นอุปสรรคค่ะ แต่ว่าก็มืดตอนนี้ก็สิสองทุ่มแล้วนะ มื้ออื่นก็สิส่ง ฮอดหน้างานก่อนเที่ยงนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อทั้งผู้สั่งแล้วก็ทั้งผู้ชมนะคะ เมื่อยบ่ จ้างก็บ่เมื่อย มันน้อยโพดตั่ว การทำสวนมีความสุขก็ตอนนี้ล่ะค่ะ ตอนมีผู้สั่งนี่แหละ บ่ว่าแต่เฮ็ดหยังล่ะเนาะพอ ถึงเวลา ออกอ่าปลูกต้นไม้ก็ได้กิน ตอนได้กินลูกกินหมากกินหน่วยก็ มีความสุข อ่าทำสวนก็ตอนนี้ล่ะ ตอนขึ้นรถนี่ล่ะค่ะ มันคือความสุขของเรานะคะ สนุกสนานค่ะพี่น้องคะคนกะหลายคนเติบอยู่เนาะ แป๊บเดียวจ้ะ เดี๋ยวก็เสร็จ สีขาวม่วงงามงาม ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมมาถึงตอนนี้เนาะ เดี๋ยวสิอัปเดตสวนให้เบิ่งดูๆนะคะ มื้ออื่นก็สิขึ้นเที่ยวหนึ่ง ก็รอชมเที่ยวมื้ออื่นนำเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง บ่ฮู้ว่ามื้ออื่นสิขึ้นค่ำบ่เนาะ ก็ขอบคุณค่ะ